เปิ้ลนาคร เดือด โดนแซะขายปลาร้าไม่หรูสวนกลับจี๊ด ประเด็นร้อนเกิดขึ้นกับนักแสดงสาย entertain อย่างเปิ้ลนาคร ค่ะ เมื่อเขาเปิดตัวธุรกิจใหม่แกะกล่อง เป็นน้ำปลาร้าในชื่อแบรนด์ตัวเอง แต่กลับมีชาวเน็ตบางส่วนออกมาแสดงความเห็นในเชิงติดลบ มองว่าไม่สมฐานะดารา แถมยังเหน็บแนมแรงๆ ว่าคงไม่ประสบความสำเร็จเลยต้องมาขายน้ำปลาร้า แต่ค่ะ คุณพ่อลูกสี่สายฮาอารมณ์ดี อย่างเปิ้ลนาคร เขาไม่ปล่อยผ่าน ค่ะ ตอบโต้คำวิจารณ์เหล่านั้นทันทีทำเอาคนที่เข้ามาแซะต้องอึ้ง และไปต่อไม่เป็นเลย พี่เปิ้ลเขายืนยันชัดเจน ด้วยน้ำเสียงแสดงความไม่พอใจ ว่าไม่ว่าเขาจะขายน้ำปลาร้าหรือสินค้าอะไรก็ตาม ตั้งแต่ของเล็กยันของใหญ่ สิ่งสำคัญคือต้องเป็นงานที่ถูกต้อง ไม่เอาเปรียบใคร และสามารถสร้างรายได้ มาดูแลครอบครัวส่งลูกเรียนหนังสือได้ดี นอกจากนี้พี่เปิ้ลยังกล่าวเสริม ด้วยว่าถ้าเงินที่ได้จากการทำอาชีพที่สุจริตเนี่ย สามารถแบ่งปันไปช่วยเหลือผู้ขาดแคลนได้ นั่นแหละคือธุรกิจที่น่าภาคภูมิใจ แล้วไม่ใช่เรื่องว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แต่มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำมาหากินค่ะ และที่ทำเอาหลายคนยกนิ้วให้ในความชัดเจนของเปิ้ลนาคร ก็คือคำพูดที่ย้อนกลับ ถึงชาวเน็ตที่เข้ามาวิจารณ์ว่า คนทำมาค้าขายเขาก็ตั้งใจทำมาค้าขาย ขอให้เป็นอาชีพสุจริตจะรอด หรือไม่รอดก็เป็นเรื่องของพี่น้องคอมเมนต์มาแบบนี้เอาตัวให้รอดแล้วกัน แต่ถ้าไม่รอดก็บอกพี่พี่จะไปดูแลชีวิตน้องให้ไม่ได้โกรธนะ อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง เรียกว่าเตือนสติแล้วกันถือว่าเป็นกำลังใจแล้วกันขอบใจมาก โอ้ยใหญ่คำตอบนี้ สุดเฉียบและตรงไปตรงมา จริงๆค่ะทำเอาคนแซะไปต่อไม่ถูกกันเลย งานนี้บอกเลยว่าถูกใจ แฟนคลับและชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ค่ะ หลายคนรู้สึกสะใจกับการตอบกลับของเปิ้ลนาคร แม้บอกเลยงานนี้หลายคนสะใจไปตามๆกันสำหรับคำตอบโต้ของพี่บ่าวเบิ้ลปทุมราชเฮ้ยเปิ้ลนาคร จบการรายงานค่ะ